เทพเจ้าซูสเจ้าชู้แค่ไหน ภาพเทพเจ้าคราวงามน่าเกรงขาม ถือสายฟ้าฟาด พิพากษาความดีความชอบของเหล่าทวยเทพและมนุษย์ หรือภาพของจอมเทพตัวพ่อสุดเจ้าชู้ ที่พร้อมจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่วัว หงส์ไปจนถึงสายฝนสีทอง แค่เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับหญิงสาวที่เขาหมายปอง ถ้าภาพหลังมันชัดกว่า คุณมาถูกช่องแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่าแค่ว่าซุสมีภรรยาน้อยกี่คน แต่เราจะมาเปิดแฟ้มประวัติศาสตร์ฉบับเทพเจ้า เพื่อตอบคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า ความเจ้าชู้ของซุสเป็นเพียงเรื่องของตัณหาราคะ หรือแท้ที่จริงแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปไขความลับของจอมเทพแห่งโอลิมปัสไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของจักรวาลในสายตาชาวกรีกโบราณกันก่อนนะคะ ยุคนั้นเป็นยุคแห่งความโกลาหล เทพไททันครองโลก จนกระทั่งสามพี่น้องก็คือซุส โพไซดอน และเฮดีส ร่วมกันโค่นล้มอำนาจของโครนอสพ่อของตัวเองลงได้สำเร็จ ซุสในฐานะผู้นำการปฏิวัติ ก็ได้จับฉลากครองสวรรค์และโลกมนุษย์ขึ้นเป็นราชาแห่งทวยเทพค่ะ ตำแหน่งนี้มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะ และรักษาไว้ก็ยากยิ่งกว่า สังคมของเทพเจ้ากรีกมันก็เหมือนละครดราม่าเข้มข้นเลยค่ะ มีทั้งความรัก โลภ โกรธ หลง การเมือง การชิงดีชิงเด่นไม่ต่างจากมนุษย์ และซุสในฐานะราชาองค์ใหม่ก็ต้องยอมทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ หรือทำให้ราชบัลลังก์ของเขามั่นคงนั่นเองค่ะ และหนึ่งในตัวละครที่สำคัญที่สุดในชีวิตของซุสก็คือเฮรา พี่สาวแท้ๆของเขา ที่ต่อมาได้กลายเป็นราชินีเคียงข้างบัลลังก์ในฐานะเทพีแห่งการสมรสและความซื่อสัตย์ ซึ่งฟังดูแล้วย้อนแย้งสุดๆเลยใช่ไหมคะ เพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะเล่าในวันนี้ มันคือการทรยศต่อทุกสิ่งที่เฮราเป็นตัวแทนนั่นเองค่ะ แล้วอะไรล่ะคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ความเจ้าชู้ครั้งนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าซุสก็แค่เป็นเทพที่หื่นกามโดยสันดาน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะเป็นชนวนสำคัญค่ะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะแต่งงานกับเฮรา ซุสมีชายาองค์แรกที่เป็นเทพีแห่งปัญญา ชื่อว่าเมทิส แต่แล้วก็มีคำทำนายดังขึ้นมาว่า หากเมทิสได้ให้กำเนิดบุตรชาย เด็กคนนั้นจะเติบโตขึ้นมาโค่นล้มบัลลังก์ของซุส เหมือนกับที่ซุสเคยทำกับพ่อของเขาไม่มีผิด ซุสที่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยสุดๆ ทำยังไงรู้ไหมคะ เขาไม่ได้แค่ทิ้งเมทิสไป แต่เขาใช้เล่ห์กลล่อลวงให้เธอกลายร่างเป็นแมลงวัน แล้วกลืนเธอลงท้องไปทั้งเป็นค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เขากลืนภรรยาตัวเอง การกระทำที่โหดร้ายนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันแสดงให้เห็นว่าสำหรับซุสแล้วการรักษาอำนาจ คือสิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด และมันอาจจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในความสัมพันธ์ครั้งต่อๆไปของเขา ที่ไม่ได้มองแค่ความรัก แต่เป็นการควบคุมและขยายอิทธิพลผ่านการมีทายาทนั่นเองค่ะ หลังจากกลืนเมทิสเข้าไป ซุสก็ได้สถาปนาเฮราขึ้นเป็นราชินี แต่สันดานเดิมของเขาก็ยังคงอยู่ ไม่สิ ต้องบอกว่ามันหนักข้อขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ ทีนี้แหละค่ะ คือช่วงเวลาแห่งการเปิดแฟ้มคดีรักของจริง แผนการของซูสมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่เป้าหมายมีอย่างเดียวก็คือ แอมสาวที่เขาต้องการให้ได้ เคสแรกก็คือเทพีเลโต ซูสไปมีความสัมพันธ์กับเทพีเลโตจนเธอตั้งครรภ์ พอเฮรารู้เข้าเท่านั้นแหละค่ะ จัดหนักจัดเต็ม นางสาปแช่งเลโต ไม่ให้สามารถคลอดลูกบนผืนดินใดๆในโลกได้ เลโตต้องเร่ร่อนพเนจรไปทั่วอย่างน่าเวทนา จนสุดท้ายไปเจอเกาะลอยน้ำเดลอสที่ไม่นับว่าเป็นแผ่นดิน จึงสามารถให้กำเนิดฝาแฝดที่ต่อมากลายเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด2องค์ นั่นก็คืออพอลโลและอาเมทิสค่ะ นี่คือตัวอย่างแรกที่เห็นได้ชัดว่าชัยชนะของซูสหรือการได้เพิ่มทายาทเทพที่ทรงพลัง ต้องแลกมากับความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดของผู้หญิงที่เขารัก เคสต่อมานะคะก็คือ แปลงร่างเก่ง กับมนุษย์ซูสยิ่งเหนือชั้นขึ้นไปอีกค่ะ เขาแปลงร่างเป็นวัวกระทิงสีขาวที่สง่างาม เพื่อลักพาตัวเจ้าหญิงยูโรปาไปยังเกาะครีต ชื่อของเธอกลายเป็นชื่อของทวีปยุโรปในปัจจุบันนี้เองค่ะ หรือตอนที่เขาหลงไหลในความงามของราชินีลีดาแห่งสปาร์ตา เขาก็แปลงร่างเป็นหงส์ขาว เข้าไปคลอเคลียจนเธอตั้งครรภ์และให้กำเนิดไข่2ฟอง ซึ่งหนึ่งในนั้นฟักออกมาเป็นเฮเลน หญิงสาวที่สวยที่สุดในปัตตภี และเป็นชนวนเหตุแห่งสงครามกรุงทรอยอันลือลั่น ที่พีคที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าหญิงดานาเอ พ่อของเธอกลัวคำทำนายว่าหลานจะมาฆ่าตัวเอง เลยจับเธอขังไว้ในหอคอยทองสำริดที่ไม่มีทางเข้าออก แต่สำหรับซุสไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาแปลงร่างตัวเองเป็นสายฝนสีทอง แล้วร่วงหล่นลงไปในห้องของเธอจนสมหวังในที่สุด เห็นไหมคะ ทุกเรื่องราวเต็มไปด้วยการหลอกลวง การใช้พลังที่เหนือกว่า และแน่นอน อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ความขี้หึงของเฮรา ที่คอยตามราวีเหล่าภรรยาน้อยๆและลูกๆของซูสอยู่เสมอ ทำให้เรื่องราวความรักของซูสกลายเป็นโศกนาฏกรรมอยู่บ่อยครั้ง และแล้วเราก็มาถึงจุดที่ตึงเครียดและเป็นที่สุดของมหากาพย์นี้ มันก็คือเรื่องราวของลูกชู้คนโปรดที่โด่งดังที่สุดของซุส นั่นก็คือเฮอร์คิวลิสค่ะ ซุสต้องการสร้างวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์ เขาจึงแปลงกายเป็นสามีของอันเมเนและร่วมหลับนอนกับเธอ พอเฮรารู้เรื่องนี้ความโกรธแค้นของเธอก็พุ่งถึงขีดสุด เฮราไม่ได้สาปแช่งเหมือนครั้งก่อนๆ แต่นางอุทิศทั้งชีวิตเพื่อทำลายเฮอร์คิวลิส ตั้งแต่ส่งงูไปฆ่าเขาตั้งแต่ยังเป็นทารกในเปล ซึ่งตอนนั้นเฮอร์คิวลิสก็บีบคองูตายด้วยมือเปล่า ไปจนถึงการเสกให้เขาคลุ้มคลั่งจนฆ่าลูกเมียตัวเอง และบีบบังคับให้เขาต้องทำภารกิจ 12 ประการ ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เพื่อไถ่บาป การต่อสู้ระหว่างความพยายามของเฮราที่จะทำลาย กับพรสวรรค์และความช่วยเหลือลับๆจากซุสนี่แหละค่ะ คือจุดไคลแม็กซ์ที่แท้จริง มันคือการปะทะกันที่ยาวนานที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุด ระหว่างความเจ้าชู้ของซูสและผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างสาสมจากเฮรา และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีคืออะไร นั่นก็คือโลกมนุษย์เต็มไปด้วยเหล่าครึ่งเทพ ที่เป็นผลผลิตจากความรักของซูสค่ะ เพอร์ซิอุสผู้สังหารเมดูซ่า เฮอร์คิวลิส วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ มิโนส กษัตริย์แห่งครีต เฮเลนแห่งทรอย บุคคลสำคัญในตำนานกรีกเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นลูกของซูสทั้งสิ้น สถานการณ์ของโลกมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ดินแดนต่างๆ ถูกปกครองด้วยลูกหลานของซูส วีรบุรุษถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อสร้างตำนานบทใหม่ๆ พูดง่ายๆก็คือ แผนที่และประวัติศาสตร์ของกรีกโบราณ ถูกเขียนขึ้นมาด้วยความเจ้าชู้ของซูสนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือมรดกที่เรื่องราวนี้ทิ้งเอาไว้ ความเจ้าชู้ของซูสไม่ใช่แค่เรื่องซุบซิบในวงเล่าของทวยเทพ แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างโลกและตำนานของชาวกรีกโบราณ ดังนั้นถึงเวลาที่เราจะกลับมาตอบคำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่า ความเจ้าชู้ของซูสเป็นเพียงเรื่องตัณหาราคะ หรือมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันมาจากตัณหาและความปรารถนาส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือการแสดงออกถึงอำนาจสูงสุดของจอมเทพ มันคือวิธีการทางการเมืองในการสร้างเครือข่ายอำนาจของตัวเอง ให้แผ่ขยายไปทั่วโลกมนุษย์ผ่านสายเลือด มันคือกลไกการเล่าเรื่องที่ทำให้โลกปกรณัมของกรีกเต็มไปด้วยสีสันวีรบุรุษและการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น เรื่องราวของซูสสอนให้เรารู้ว่า แม้แต่ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจ ก็ยังมีข้อบกพร่องที่เหมือนมนุษย์ที่สุด และบางครั้งการกระทำที่ดูเหมือนจะเลวร้ายในสายตาเรา มันอาจจะมีเบื้องหลังที่ซับซ้อน และส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ ในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือ ความเจ้าชู้ของซูสไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง แต่เป็นเกมการเมืองและเครื่องมือสร้างโลกฉบับเทพเจ้ากรีกค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ายังไงกันบ้าง ระหว่างซูสกับเฮรา คุณคิดว่าใครกันแน่ที่น่าเห็นใจมากกว่ากัน และในบรรดาภรรยาน้อยของซูสทั้งหมด เรื่องราวของใครที่คุณคิดว่าน่าเศร้าและน่าสนใจที่สุด ลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ